วาริจภูมินี่ เราก็เคยไปหลายหนนะวาริจภูมิโอ้ไม่ใช่อะไร
วารินชำราบอุบลนะ
วารินชำราบเนี่ยวารินชำราบเคยไปหลายหนนะ เนี่ยที่เขาได้ นั่งมา ปัจจุบันนะ คนที่มันเซ่ออย่างนั้นมันก็มี ผมต้องนำมาพูดเรื่องเซ่อ เพราะวัดเรานี่มันเป็นวัดคลังเซ่ออยู่แล้ว เอามาเพิ่มตรงนี้หรือเอามาให้เป็นคติเพื่อขนคลังเซ่อออกก็ได้ เขาเรียกอะไรอุบล ท่าเขาเรียกท่าวัดภูเขาที่ท่าสวนยางหรือท่าอะไรที่แม่น้ำมูลเหรอ นั่นแล้ว รถเขามาจอดอยู่เต็มข้าง แต่ก่อนไม่มีสะพาน ข้ามไปฝั่งอุบลแล้วมาวารินเนี่ยข้ามเนี่ยมีรถมีเรือรอเรือรถรับส่งทั้งโน้นรถรับส่งทั้งนี้รถรับนะไปส่ง ไปนั่น ไปวาริน ขั้นหนึ่งไปหาวาริน รู้ว่าเขา เก็บ75เนาะ แต่คนนี้ก็บึงบังกันไป เขากำลังจ่ายกำลังต่ออะไรผู้คนเรื่อง ค่ารถค่าราเขากำลังติดไอ้นี่ก็บึงบังเข้าไปอ่ะ นี่จะไปวารินนี่เท่าไรถึงวาริน เท่าไหร่แล้วเขาบอก75 ตังค์ แล้วมันมีรถคันหนึ่งนั่น พอใช้ได้นะมันจอดอยู่ข้างๆมีพวกโดยสารพวกรถอยู่นี่แล้วมีรถคันหนึ่ง มันยังลักษณะดูคือมันไม่ดูเลยว่าเป็นรถยังไงนั่นเองล่ะพูดง่ายๆมันจึงได้นำมาพูดนี่เองล่ะ ว่าไป มันต่างที่วารินเท่าไหร่เขาบอก75 ตังค์ว่า เฮ้ยแพงเกินไป50 ตังค์ได้ไหมว่างั้นนะ ว่า50 ตังค์เลย โอ้50 ตังค์ไม่ได้ถ้า50 ตังค์เขาให้ไปขึ้นคันนั้นไปเขาว่าปุ๊บปั๊บก็ขึ้นคันนั้นเลยคัน50 ตังค์ พวกคัน75เขาก็ออกกันหมดพอรถมันก็มีน้อยเลยนะไม่ใช่มีมากนี่นะเขาออกกันหมดแล้วก็ยืนเฉยยืนมองไปนั่งอยู่บนรถนี่นะ คนขับรถไปไหนมามันเงียบทีนี้สุดท้ายคนเลยหนีหมดยังเหลือแต่นั่งอยู่ตรงมงอยู่คนเดียวอ้าวมันเป็นยังไงคนทั้งหลายเห็นหนีกันหมดว่ามองมาดูล้อรถมันมีเขาล้อลงเนี่ยเขาเอาไม้ค้ำไว้มันยังขึ้นกัน นี่แหละว่าลินจำราบนะ เราเลยมาเล่าฟัง พวกนั้นนะเขาเล่าให้ฟังเขาขบขันจะตายเขาถึงได้ยินจากเขาโอ้คุณมันโง่ขนาดนี้ก็มีคนเราว่างั้นนะก็เลยมาพูดเราก็เลยจับติดเลย ออกมาประกาศพวกนี้เอาไปขึ้น5 คัน50 ตังค์นะเรื่องนี้เขาเป็นแค่นั้นนะแต่ขึ้นขั้นมันสูงนะแต่ขึ้นวาลีนะ มันอย่างนั้นก็มีมนุษย์เราเนะเขามาพูดขบขันพิจารณากันนั่นเนี่ยเพราะเขาก็อย่างนั้นน่ะ เขายังเอามาพูดได้ ไม่มองหน้ามองหลังไอ้บ้าเขาว่างั้นไอ้บ้า มันไม่มองหน้ามองหลังเห็นว่า50 ตังค์สะดวกโดดขึ้นเลย ขึ้นมานั่งตรงมุมคนเดียว ตอนนี้มันลงจากรถหรือยังไปหาดูที่ไหน คัน50 ตังค์หรือมันยังเถยนั่น หมดทั้งโคตรทั้งแสบอยู่รถคัน50 ตังค์หมด ฮะ โคตรแสบความโง่ คนเรา เนี่ยกูมันโง่โง่จริงๆมันเลย เหตุเลยผลไปเขาจะเอามาเล่าคนทุกคนร้อนเขามาเล่าฟัง ทำไม มันเชื่อขนาดนั้นว่างั้นเขาพูดกัน คือไม่น่าจะเป็นว่างั้นเลย ก็ยังว่า มันถึงเนี่ยมาเป็นนิทานนี้เองถ้าธรรมดาเขาจะนั่นนะ คัน50 70ทุกวันนี้คันหนึ่งมันอะไรเขาไม่เห็นพูดกันแต่คัน50 ตังค์ทำไมเขาพูดกันตลอด อ๋อมีเรื่องนี้มันใช่เรื่องอะ มันทำสัตว์ให้โง่โง่อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ